ครับ ก็ถึงบทสุดท้ายนะครับ เป้าหมายการศึกษาในบทที่เจ็ดนะครับ เป้าหมายการศึกษานะครับ จริงๆแล้วเราเรามองที่อะไรนะครับ ในการศึกษาเนี่ยโดยมองเป้าหมายออกเป็นเรื่องของการพัฒนาอย่างยั่งยืนหรือเปล่า หรือเราเรียกว่า Sustainability Development Goal นะครับ ซึ่งมีเป้าหมายของสหประชาชาติทั้งหมด สิบเจ็ด ข้อเนี่ย โดยที่ในข้อที่สี่เนี่ยจะพูดถึงเรื่องของ quality Quality E Education นะครับ ก็เป็นข้อที่สี่นะครับ ซึ่งเรามองเนี่ยของ เอส ซี จี ที่เราจะต้องไปถึงเนี่ยคือในปี สองห้าเจ็ดสาม ซึ่งในอีก แปด ปี ซึ่งเป็นเป้าหมายที่ท้าทายนะครับ ว่าเราจะทำได้ไหม นะครับ แล้วส่วนอันที่สองเป้าหมายที่ผมมองนะ เรื่องของ lifelong learning นะครับ ก็คือว่า อีกหน่อยการศึกษานี่ไม่ได้แค่จบแค่ระดับมัธยมหรือมหาวิทยาลัยแล้วก็จบจะต้องเรียนรู้ตลอดทั้งชีวิตนะครับ การเรียนรู้อย่างนั้นได้ตอนนี้เนี่ยเริ่มมีมหาลัยไทยปรับตัวนะครับ เปิดคอร์ส เราเรียกว่า lifelong learning อย่างเช่นมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นี่ก็เริ่มเปิดอบรมสำหรับผู้ที่สูงอายุอาจจะเกษียณไปแล้วท่านอยากจะ เรียนรู้เพิ่มเติมหลังจากอายุการเกษียณแล้วนะครับ ก็คือเป็นการเพิ่มทักษะในการทำงานด้วย แล้วก็มีการพัฒนาคุณภาพสำหรับผู้สูงอายุนะครับ เรียนรู้เพิ่มเติมนะครับ อันที่สามเนี่ยเรื่องของการศึกษาเนี่ยจริงๆเรามองว่าเรียนไปเพื่ออะไรนะครับ ก็คือการเป็นคนดีมีคุณธรรมศีลธรรมต่างๆนะครับ ซึ่งจะต้องปลูกฝัง เรื่องนี้ควรจะต้องปลูกฝังตั้งแต่เด็กๆนะครับ การกตัญญูรู้คุณต่างๆ มีน้ำใจซื่อสัตย์นะครับ แล้วก็การเคารพกับผู้อื่น นะครับ และเรื่องสุดท้ายก็คือการนำความรู้ที่ได้เนี่ยเอาไปประยุกต์หรือนำไปสู่ทักษะนะครับ คราวนี้ บทสรุปนะครับของของข้อนี้ก็คือว่าในเบื้องต้นเนี่ยเราอยากจะให้ถึงการที่จะไปถึงเป้าหมายการศึกษานั้นควรที่จะหนึ่ง มันมีเรื่องอะไรบ้างก็คือคนทุกคนเนี่ยจะต้องเข้าถึงเรื่องของการศึกษาได้นะครับ มีการเหมือนกับว่าเท่าเทียมกันนะครับในเรื่องการศึกษา ทุกคนได้รับการศึกษาที่มีคุณภาพอันนี้จำเป็นนะครับ แล้วก็เรื่องของมีประสิทธิภาพนะครับแล้วก็ทันต่อโลกที่เปลี่ยนแปลงไป นะครับ อันนี้ก็คือที่ผมคิดในเป้าหมายในห้าด้านซึ่งประเทศไทยนี้ก็ จะไปจะไปถึงไหมเป้าหมายตรงจุดนั้นก็คงต้องช่วยกันนะครับ หลายภาคส่วนช่วยกันผลักดันทั้งภาครัฐและภาคเอกชน จะไปหวังแต่ภาครัฐนะครับ กระทรวงใดกระทรวงหนึ่งนั้นก็คงเป็นไปไม่ได้นะครับ ก็ผมขอจบ โดยสรุปของหนังสือเล่มนี้นะครับ การศึกษาไทยก้าวอย่างไรให้ทันโลกนะครับ ก็ขอบคุณเพื่อนๆ TikTok ทุกท่านนะครับ เดี๋ยวผมคงรีวิวในหนังสือตื่นต่อไป ขอบคุณ